ดูไฟครับผม กำลังตกแต่งนะครับ ไฟสวยไหมครับผม เรือเรือครับเรือ สวยนะครับผม ไตเติ้ลนะครับ นี่อ่างเก็บน้ำนะครับผม ตรงที่นาผมอยู่นะครับ นี่แหละครับผม นี่ก็ปุ อะไรกระทงนะครับ กำลังตกแต่งกำลังเทสอยู่ครับผม สวยนะครับผม เลียครับเลีย เคยเห็นเลียไหมครับ นี่แหละครับผม ขอบคุณครับ